ก็สวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้แอดเปิลนะครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้นะครับหวยลาวนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่า นะครับก็ได้เฮกันเต็มๆเลยนะครับผมนะ629นะครับ ก็ดีใจกับสมาชิกทุกคนนะครับที่ ตามนะครับที่อยู่ในกลุ่มนะครับของ Apple นะครับ ซึ่ง629นี้นะครับก็เป็นหวยสูตรทั้งนั้นนะครับพวกหวยลาว เอาละไม่เป็นไรนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้นะไม่เป็นไรนะครับผมวันศุกร์เรา เดี๋ยว Apple ลงให้เนาะเอาละวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปสรุปเนี่ยนะครับผมมีทีเด็ดเลขล่างนะครับตัวเดียวให้กับสมาชิก FC นะครับ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่านะครับเป็นสูตรเก่านั่นแหละแต่ว่าในงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็ลงอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงก็ไปดูเลยแล้วกันนะครับส่วนหวยเดี๋ยววันนี้นะครับก่อนที่เราจะสรุปนะครับเดี๋ยวผมมีนะครับท้ายคลิปเอาละแกล้งนิดนึง ใครที่อยากจะนะครับเข้ากลุ่มเนี่ยก็เห็นถามกันมาเยอะเดี๋ยวยังไงผมจะแกล้งนะครับ ส่วนหวยชุดนี้นะครับเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่านะครับ6-7 งวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาใช้งานได้จริงๆ ผมก็เลยนำสูตรนี้เนี่ยนะครับมาลงให้กับสมาชิก นะครับ ส่วนตัวเลขเนี่ยนะครับเราคิดคำนวณนะครับออกมาได้ยังไงเดี๋ยวยังไงก็ ค่อยดูกันนะครับแอดเปิลฝากไปด้วยนะครับสมาชิกท่านไหนที่ยังไม่ได้ add นะครับ add ที่นี้ก็คือหมายความว่าครับมาพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับอะไรก็ได้กับแอดเปิลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหวยนะครับสอบถามได้นะครับที่แอดเราจะมีแอดนำหน้านะครับ @ap77 นะครับอย่าลืมทักทายพูดคุยกันนะครับเอาละทีนี้นะครับเราไปดูกันว่าในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับตัวเลขของเราจะได้ออกมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันครับสำหรับเลขตัวเดียว ทุกท่านครับ ใช้ไปเลยหลักแสนนะครับก็ นี่เลย บวก1ของที่ เราจะเห็นทันทีเลยไหมครับ6นะครับบวก4เป็น10 10บวก5เป็น15 15บวก1นะครับเป็น16เห็นไหมครับต่อมานะครับ7บวก8นะครับเป็น15 15บวก0ได้15 15บวก1นะครับเป็น16ใส่เลข6ครับ นี่ นะครับ ต่อมานะครับในงวดถัดมา เราใช้ที่196 169530นะครับ เราก็ใส่เลยครับ169530 62อ้าวแสดงว่าเห็นไหมครับ62เราเข้าที่เลข6 เป็นงวดที่2ไปดูงวดที่3ไปเลยนะครับ3บวก9นะครับเป็น12 12บวก8นะครับเท่ากับ20 20บวก1นะครับได้21ใส่เลข1ครับ นี่งวดถัดมานะครับ งวดถัดมาออก อะไรครับออก16อ้าวใช่ไหมครับ ออก11เข้าอีกแล้วครับ เป็นงวดที่3เห็นไหมครับ ต้องบอกเลยว่าสูตรนี้ใช้งานได้จริงๆนะครับ260 453แล้วก็2ตัวล่างนี่ก็คือ11นะครับเห็นไหมครับ ซึ่งสูตรหวยเนี่ยนะครับมันใช้งานได้ผมเลยเอามาฝากให้กับเพื่อนสมาชิกซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็ มันเป็นเลขแค่ตัวเดียวนะครับเลขตัวเดียวนี้โอกาสที่เราจะลุ้นเนี่ยมันมีเยอะแน่นอน6นะครับ6บวก4เป็น10นะครับ10บวก5 15 15บวก1นะครับเป็น16ให้เราใส่เลข6ครับ ไปดูลุ้นกันเลยนะครับว่าเลข6ของเราจะมาหรือไม่ ผลที่ได้นะครับก็คือออก6 7เห็นไหมครับ ก็เข้ามาทั้งหมดมีก็4งวดแล้วนะครับติดๆเลย ถือว่าสูตรนี้เนี่ยนะครับเอานำมาใช้ได้เลย ออก6 7ก็4 7 1 7 8 2นะครับ ผิดถูกตรงนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าสูตรมันเดินดีจริงๆนะครับ สูตรถ้ามันเดินได้ทั้ง4งวด5งวดนี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับ4 3 12นะครับ2บวก8เป็น10 10บวก8เป็น18 18บวก1นะครับเป็น19ใส่เลข9นะครับ ตัวเดียว ในงวดถัดมาออก เข้าอีกแล้วครับเห็นไหมครับ ให้ตัวเดียวเลย ก็เข้าอีกเป็นงวดที่5นะครับ ตามลุ้นต่องวดที่6นะครับ งวดที่6ก็คือ915นะครับขออภัยนะครับ เปิ้ลเขียนผิดนะครับ9 1 5 4 7 8นะครับ แล้วก็2ตัวล่างก็คือเลข91นั่นเอง ก็ต้องไปดูต่อนะครับในงวดที่6 7บวก9นะครับเป็น16 16บวก7เท่ากับ23 3บวก1นะครับเป็น4ใส่เลข4ครับ ผลที่ได้นะครับหลังจากที่ออก91มาแล้วในงวดถัดมาออกอะไรครับ ออก46เห็นไหมครับ นั่นก็หมายความว่านะครับสูตรนี้เนี่ยทำไมเพิ่นถึงนำมาลงนะครับมันเพราะเป็นเลขตัวเดียวนะครับ ส่วนจะเข้าหรือไม่เข้าตรงนี้นะครับแต่ผมว่าใช้งานได้นะครับเพราะว่า สูตรเนี่ยนะครับของเขาเดินมา2งวด4งวด6งวดแล้วนะครับไปดูงวดที่7เลยนะครับผมผิดถูกตรงนี้ แอดเปิ้ลก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับสูตรหวยก็คือสูตรขอให้ทุกคนดูเอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ชอบเราก็นำไปเล่นนะครับไม่ชอบเราก็ผ่านก่อนเนาะ ดีใจทุกท่านด้วยนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหเฮกันสนั่นเลย นะครับกับหวยลาวนะครับ3ตัวตรงๆไม่ต้องกลับเลยเมื่อวานนี้นะครับ สูตรแสดงว่าสูตรมันเข้านะครับหวยลาวจริงแล้วนะครับผมไลฟ์สดก็เข้าบ่อยเหมือนกัน นะครับอาจจะมีเข้า2งวดหลุดไป3หรือว่าหลุด2งวดก็เหมือนกันพอๆกันแต่ว่า ถ้ามันได้เข้าแล้วมันรู้สึกว่ามันจะได้คุ้มนะครับ9บวก9นะครับเป็น18 8บวก1เป็น9แสดงว่านะครับล่างงวดนี้ถือว่าเรา น่าจะหลุดใช่ไหมครับ หลุดครับก็คงไม่เป็นไรเนาะ ทีนี้นะครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่านะครับสมาชิกจะเลือกเดินไปกับผมหรือไม่นะครับเพราะจริงๆแล้วสูตรนี้นะครับ ทำไมถึงแอปเปิลถึงเอามาลงเพราะมันหลุด สูตรหวยเนี่ยนะครับมีโอกาสหลุดมีโอกาสเข้าแต่ถามว่าที่มันหลุดตรงนี้นะครับมันหลุดระยะยาวนั่นเองนะครับผมก็เลยนำตรงนี้นะครับมาฝากให้กับสมาชิกผิดนะครับ หรือถูกตรงนี้กับผมก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับในงวดประจำวันที่16นะครับเอาละครับ16ตุลาคมนี้นะครับเราจะได้ในส่วนของตัวเลขอะไร727นะครับ202นะครับก็6 6อีกหนึ่งกรณีก็คือนะครับ สมาชิกสามารถที่จะนะครับอยากได้เป็นคู่ก็ได้นะครับแค่เราเพิ่ม เลข3เราจะได้คู่ทันทีนะครับย้ำนะครับ หากเราเพิ่มแค่เลข3นี้นะครับเราก็จะได้ ตัวเลขเลข6เลยถ้าคิดว่าเลข2ตัวมันไม่มากนะครับแต่เปิ้ลคิดว่าไม่มากนะครับ เนื่องจากว่า ก็ถือว่าใช้ได้ใช่ไหมครับก็ตีว่าเป็นเด่นเลยละกันแต่ไม่เป็นไรนะครับสูตรนี้ ก็ให้เน้นที่ตัวเดียวไปก่อนนะครับ7 3 21นะครับ21บวก9เป็น30 30บวก0ได้30นะครับ30บวก1นะครับเป็น31นะครับ นี่ครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ1ตัวนี้ตัวเดียวเลย นะครับ1ตัวเดียว อย่าพลาดเลย และอีกอย่างหนึ่งนะครับในกรณีที่ถ้าเราอยากจะกันไว้2ตัวเนี่ยก็คือให้บวก3เข้าไป1บวก3ก็ เป็น4อย่างนี้ก็ได้แต่ทีนี้พอเราได้อย่างนี้แล้วรู้ไหมเราต้องเน้นตัวไหนให้เราเน้นเลข1นั่นเอง ตัวนี้ก็คือการพอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับทุกคนครับถ้าเรามีเด่นอีก1ตัวเราโอกาสที่เราจะลุ้นเนี่ยมีแน่นอนฉะนั้น นะครับเด่นตัวนี้ใช้งานได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ ใช้งานได้เลย2ตัวเลยนะ1กับ4เนี่ย นะครับเอาละทีนี้พอเราได้เด่นนะครับตัวนี้เนี่ย ล่างนี่ผมว่ายังไงก็ต้องมานะครับมาชัวร์เลยแล้วกันเนาะ นะครับชุดนี้เอาละทีนี้เดี๋ยวผมจะมีเทียบให้ดูนะครับ ชุดนี้เป็นเลขสูตรหวยนะครับ วัดใจได้เลยนะครับห่างเดียวก่อนที่ผมจะไปสรุปนะครับ8บวก2เป็น10นะครับ10บวก6นะครับเป็น16หางเดียววัดไปเลยครับ เห็นไหมครับ หลักหน่วยครับ4 3 12 2บวก2เป็น4 4บวก5เป็น9นะครับ9บวก8นะครับเป็น17นะครับออก6 7วัดใจเลยครับ ต่อมานะครับในงวดที่2เห็นไหมครับ8บวก3เป็น11นะครับ11บวก8เป็น19นะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ต้องการจะเข้า VIP เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะแจ้ง7 3 21นะครับ21บวก4เป็น25นะครับ25บวก8นะครับเป็น33 33บวก8นะครับเป็น41ต้องบอกว่าตัวเลขห่างเดียววัดใจไปเลยนี่สวยเหลือเกินนะครับ เราได้91นะครับออก91นั่นก็หมายความว่านะครับ ชุดนี้เนี่ยเข้ามา2งวดติดไปลุ้นงวดที่3ครับ ผิดถูกตรงนี้ครับผมแอปเปิลก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับผิดคือผิดถูกคือถูก สูตรหวยนะครับไม่มีมันจะไม่เหมือนกันนะครับ6บวก10ได้16 16บวก8เท่ากับ24ครับ9นะครับบวก2 11 11บวก7นะครับ11บวก7เป็น18 18บวก8เท่ากับ26เห็นไหมครับ เราก็เข้าแบบเต็มๆอีกแล้วนะครับ4 6นั่นก็หมายความว่านะครับผมวัดใจแค่ห่างเดียวเนี่ยนะครับ ที่ผมนำมาลงเห็นไหมครับ เราจะได้แค่3งวดติด มันก็เลยน่าลุ้นนะครับเอาละ งวดล่าสุดครับ2บวก0ได้2นะครับ2บวก0ได้2 2บวก8นะครับเป็น10นี่แหละปัญหามันนะครับ 10 นี้นะครับ3 8บวก8 16 16บวก8 24 4บวก3 7 7บวก1เป็น8 8บวก8เป็น16เห็นไหมครับ ต้องบอกเลยว่าเสียดายมากนะครับชุดนี้ นะครับอันนี้เนี่ยนะครับเราพลาดแค่แต้มเดียวเราพลาดแค่หลัก10ตัวเดียวเลยแต่ทีนี้เนี่ย ไอ้ตัวนี้นะครับเราก็ยังถือ นะครับเข้ามาอยู่นะครับ ฉะนั้นในงวดต่อมาเนี่ยนะครับผมว่ามีโอกาสลุ้นเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งก็คือ1ละ ในกรณีที่เลขหน่วยเนี่ยมันเข้ามาตัวเดียวเราสามารถที่จะใช้เลขหน่วยได้เลย นั่นแหละครับปัญหามันผมก็เลยนำมาฝากตรงนี้7 2 7นะครับ แล้วก็202นะครับและเลข2ตัวล่างนี่ครับ66ไปลุ้นต่อเลยครับกับแนวทาง Apple นะครับ ก่อนที่เราจะแกล้ง VIP เนาะ9นะครับ9บวก2นะครับเป็น11 11บวก8นะครับเป็น19เห็นไหมครับ ต้องบอกว่าตัวเลขเนี่ย สวยงามมากนะครับ19นี้ นะครับ ชอบเหมือนกันเห็นไหมเมื่อกี้เราได้อะไรครับ ตัวเดียวได้1กับ4เราสามารถที่จะเอา9ตัวนี้นะครับไปประกบกับ1กับ4ได้เลยเห็นไหมครับ เราได้ตัวเดียวอยู่แล้ว6บวก0ได้6 6บวก7นะครับเป็น13 13บวก8เป็น11นะครับหางเดียว เน้นๆนะครับ เอาละทีนี้ ผมจะบอกวิธีนะครับทีนี้ เห็นไหมครับฉะนั้นนะครับ เลขงวดนี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้ได้91นะครับเอาละเห็นไหมครับ ทุกท่านครับ อันนี้ก็1เป็นอย่างที่ผมคาดไว้เลยจริงๆฉะนั้นนะครับให้ทุกคนเนี่ยง่ายๆเลยนะครับเลขมาอย่างนี้แล้วเท่ากับว่า1 1แล้วเรายืนตัวไว้เลย และทีนี้นะครับเราจะมี4เสริมใช่ไหมครับเราก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็นเลข4เอาละทีนี้นะครับในเมื่อตัวนี้ได้เลข4แล้วนะครับชุดนี้เราก็จะได้ง่ายๆเลยที่เลข9นะครับทุกท่าน ทีนี้ถ้าจับคู่กันจริงๆนะครับ เอาง่ายๆว่าถ้าตัวนี้จับคู่นะครับเอา9มาใส่ก็จะได้ที่91และ94นั่นเองทีนี้ นะครับสูตรนี้คือสูตรของเขา ก็ได้ที่91ฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็เลยกลับกลายว่าเลขเนี่ยนะครับให้เน้นง่ายๆเลยที่91 94 เห็นไหมครับล่างนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราหนึ่งอ่ะ คือเราเนี่ยนะครับได้ตัวเด่นมาแล้วใช่ไหมครับพอเราได้ตัวเด่นแล้วจะเด่น3สูตรอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่ามันไม่ชนเราก็สามารถที่จะจับเนี่ยคู่กันได้เลยฉะนั้นนะครับ หลังจากที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ Apple ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับสูตรผมก็คำนวณให้ทุกคนเห็นแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ 91 กับ 94 นะครับก็คงจะไม่เกินกำลังที่ทุกท่านเนี่ยนะครับจะหาซื้อลอตเตอรี่เพราะแนวทางที่ผมให้นี้นะครับผมได้คัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละทีนี้ เรามาพูดกันเรื่อง VIP นะครับผมเชื่อว่าหลายคนนะครับอยากจะเล่นในส่วนของเรื่องหวยลาวนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยไทย VIP นะครับ สอบถามได้กับ Apple นะครับที่ ID นะครับ082นะครับแล้วก็046นะครับ0462 7 81มันเกินแล้วครับอย่างนี้082นะครับ046 2781นะครับโอเคนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ082 046 2781นี่คือ ID Apple นะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนนะครับสอบถามนะครับในส่วนของเรื่องเข้ากลุ่มเนี่ยนะครับ เพราะกลุ่มเนี่ยนะครับบางทีเราอาจจะรับใครไม่ได้มั่วๆนะครับก็ยังไงก็สอบถามข้อมูลนะครับย้ำนะครับโอ้โห Apple นี่ระบาดเหลือเกินนะครับกับตัวปลอม ด้วยเรื่องของ เอารูปผมไปแปะ นะครับผมย้ำนะครับในกรณีนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเช็คได้นะครับเช็คตรงรูปโปรไฟล์เนาะว่ามีผู้ติดตามหรือไม่อะไรยังไงนะครับถ้าเป็น Apple ตัวจริงนะครับ ถ้าเป็น Apple ตัวจริงง่ายๆเลยนะครับ ถ้าอยากจะเข้ากลุ่มผมเนี่ยนะครับไม่มีเลยนะครับไอ้พวกเสียเป็นพันสองพันไม่มีแน่นอนนะครับถึงพันขนาดนั้นเรากันเองง่ายๆนะครับเดี๋ยวยังไงสอบถามข้อมูล นะครับ VIP ตรงนี้ก็จะเป็นหวยลาวนะครับกับหวยไทยเมื่อวานนี้ก็แตกกันตรงๆเห็นอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีพิเศษนิดนึงก็คือเรื่องการสอนสูตรไปในตัวนะครับสำหรับวันนี้กับผม Apple ลาไปแล้วถ้าทุกท่านยังไงผมแอดเข้ามาแล้วสอบถามได้ผมอาจจะตอบช้านิดนึงเนื่องจากว่าข้อมูลผมเพียบเลยนะครับก็เพื่อที่จะนำตรงนี้นะครับไปฝากสมาชิกนั่นเองนะครับคุณครับเยอะเลยนะครับเอาเป็นว่างวดนี้นะครับอย่าลืมที่จะหาลอตเตอรี่กันละไม่ใช่ว่าลืมไปแล้วนะครับเอาละ91กับ94นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ91กับ94ชุดเด่น2ตัวล่างตรงๆสำหรับวันนี้ Apple ต้องลาไปแล้วแนวทางวันนี้ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จและโชคดีทุกคนสวัสดีครับ